5 ราศีดวงดี หลังดาวเกตย้ายสำเร็จสมหวังได้โชคลาภเงินทอง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดาวเกตมีการโยกย้ายราศีส่งผลทำให้บางราศีรวยขึ้น บางราศีประสบความสำเร็จ บางราศีได้โชคลาภ ได้แก่ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์การงาน หน้าที่การงานช่วงนี้มีความก้าวหน้าดี แต่จะเหน็ดเหนื่อยเพราะจะพึ่งพาใครได้ไม่เต็มที่ แนะนำให้ชาวราศีสิงห์ทำบุญปิดทองพระประจำวันเกิด เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา การเงินมีเกณฑ์หารายได้มากขึ้นในช่วงนี้ การเงินมีรายได้ไหลสะพัดเข้ามาต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ 3 วันดี 4 วันไข้ ทางที่ดีควรหาโอกาสใกล้ชิดเพื่อปรับความเข้าใจกัน ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าแบบพุ่งพรวด ช่วงนี้ดวงขึ้น ทำอะไรก็ดีไปหมด แนะนำให้คุณทำบุญช่วยเหลือผู้พิการเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา การเงินในช่วงนี้การเงินจะราบรื่นดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นกระเป๋าฉีกอย่างแน่นอน ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงแน่นแฟ้นตามกาลเวลา อนาคตจะกลายเป็นคู่ที่พากันร่ำรวย ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุมการงานมีความก้าวหน้าในเรื่องงานอย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรก็ปัง ความสำเร็จมาแบบง่ายๆ ไม่ยากเหมือนที่ผ่านมา ชาวราศีกุมอยากทำอะไรก็ขอให้รีบลงมือทำอย่ารอช้า มิฉะนั้นโอกาสจะผ่านไปอย่างน่าเสียดาย การเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์เรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่ก็ดี เพราะรายได้เข้าแบบไม่ขาด ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีไม่มีปัญหา ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน การงาน เส้นทางสู่ความสำเร็จ มีแต่ทางตรงไม่มีทางลัด แนะนำให้คุณอดทนอีกไม่นานจะดีขึ้นแน่นอน การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างมั่นคง ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้เดือดเนื้อร้อนใจ แนะนำให้ชาวราศีมีนทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดจำนวนอายุย่าง ปัจจุบันบวก1เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ความรักคนมีคู่ เป็นคู่ที่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภการงานมีโอกาสได้พบกับความสำเร็จ แต่ขอให้เตรียมตัวไว้ เพราะศึกใหญ่รออยู่ไม่ไกล อย่าชะล่าใจเด็ดขาด แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินแม้ว่าช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบท่อประปาแตก แต่ก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนแน่นอน ความรักคนมีคู่ คุณและคนรักมีความรักที่ลึกซึ้ง แม้ว่าคนอื่นจะวุ่นวายแต่ก็ไม่เป็นผล หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ